อ๋อขับได้แล้ว ผมอาบน้ำแล้วอ่ะ
น้ำแล้ว
เดี๋ยวผมเปิด
น้ำแล้ว
ให้น้อง
สามรอบแล้ว
ขับไปจะเปิดหมดเลยเอาพี่เอสมาพี่เอสมาไหนๆมาแล้วป่ะ เดี๋ยว
ไปสองคัน
ป่ะ
เดี๋ยวผมพา
ไม่อยากโดนไม่อยากโดน
ให้ไหมพี่มา
ใช่
ไม่อยากโดนฝน
พี่นานๆพี่เคยขับป่ะ มาผมจะถ่าย
ผมไม่มันก็เหมือนรถนี่แหละ
เอา ผมนั่งกับเจมส์เดี๋ยว ขอขอบคุณน้องออฟนะครับน้องออฟเจ้าของร้านสเก็ตโรบินสันแล้วก็ขอบพี่อะไรครับ
พี่โอเว่นกับพี่อันนั้นพี่เจ้าของที่นี่ฮะรีสอร์ท
พี่โอเว่น พี่ เนี่ยพี่เจ้าของครับ
รุดครับ
พี่บางรุธใช่ไหมฮะ
ครับผม
พี่บางรุธอันนี้แฟนพี่บางรุธใช่ไหม
น้องๆฮะ
อ๋อนี่แฟนพี่
พี่โอเว่นฮะ
เป็น มีแต่คนหน้าตาดีๆทำบุญอะไรกันมานะครับ ครับอันนี้น้องหยกอันนี้รู้จักมาหลายปีแล้วอ่ะ
นี่บังซิปฮะ
พี่สวัสดีครับ
บางกรุ๊ปบ้านฝั่งตรงข้ามครับเป็นพวกเดียวกัน
ครับ ฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับ ครับ โอ้สุดยอดครับ อุ้ย
โอ้ยเอาไปบอก
ได้อยู่ เดี๋ยวนอที่หลังผมไปก่อน
เปิดมันโจ
อ่ะ
เปิดแล้วประตูเปิด
ใจเย็นพี่ไม่ต้องรีบผมออกไปถ่ายไม่ได้พี่ผมถ่ายนั่งหลังไม่ดีกว่าเหรอ ก็ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ดูตุ่มมันพี่อันนี้พี่อ๊อฟขับ
ครับผม
พี่ขับพี่เบรกดิเบรกดิเบรกหน่อยดิ
เบรกอยู่ฮะโอ้ลื่นนะเนี่ย
โอ้มันลื่นพี่ลื่นครับลื่น ลื่นครับ
ได้อยู่ฮะ
แต่พี่มองไป
เหยียบข้างได้นะพี่
เดี๋ยว
แต่ผมกลัวพี่ลื่น
<laughs> พี่โจไอ้ที่โจบอกหวาดเสียว <laughs> ออกซ้ายขวา
ซ้ายฮะ
ต้องปิดประตูด้วยใช่ไหม
โจปิดประตูก่อน
ต้อง โอเคโอเค น้องโจลองปิดเลย โอเคพี่โจโอเคพอ แจ๋ว โอ้นี่ครับบรรยากาศด้านบนเขา สวยงาม มีลานสเก็ต
อยากให้โจครับ
โอเคเดี๋ยวชินโจครับ พี่อย่าคุยมากนะนั่งผมนั่งหลังก็ได้นี่เดี๋ยวพูดถึง
ครับผม ได้พี่แต่ผมกลัวพี่ไม่ถนัดไง
เอาชินโจเอา ชินโจมาชินโจขับแล้วครับไป
Let's go.
Let's go โอ้สุดยอดมากครับท่านผู้ชมครับ ราคาแสนกว่าครับเดี๋ยวแมนยูต้องโอเคมากเลยครับเนี่ย อ๋อ โรงงานผลิตอยู่ที่เขายายเที่ยงครับ ไว้ให้แมนยูขับไปทำนาเลยครับเดี๋ยวผมจัดแน่ครับท่านผู้ชม ยาวไปพี่ยาวไป ผมพี่เบาพี่เบาเบาเบา <laughs> <laughs> โอ้ พี่เบาๆด้วยพี่ <laughs> มันเละพี่
มันเละพี่
โอเคโอเค พี่เดี๋ยวใจเย็นพี่ใจเย็นพี่อะไรพี่ลืมอะไรข้างบนหรือเปล่า
ไม่มีฮะ
ไปพี่ไป นี่ครับท่านผู้ชมครับนี่ เอาบอกเร็วๆเลยเอาบอกเร็วๆเลยเอาเร็วๆก็เร็วๆ พี่อ๊อฟ ผมกระเด็นติดหมดแล้วพี่อ๊อฟนี่ดูดิ พี่อ๊อฟเนี่ยพี่อ๊อฟเดี๋ยวก่อนพี่อ๊อฟ มันกระเด็นติดหมดแล้ว เดี๋ยวผมไปข้างหลังดีกว่า
ได้พี่
มันกระเด็นติดหมดเลยเดี๋ยว ไป ไม่ได้ไม่ได้ โอ้กระเด็นติด เดี๋ยว
บอกด้วยนะพี่
เอา ตามสบายเลย
โอ้ยตอนนี้บานแบบ
ยังเร็วได้อีกนะโจ
อัดเลยอัดเลยไปเร็วกว่านี้
ยังเร็วได้อีก มันยังเร็วได้อีกโชคมันตับ
ไปเร็วดิเฮ้ยถอย เดี๋ยวพ่อเลี้ยวไปก่อนก็ได้
โอเค
ถอยไป
พี่สุดเลี้ยวพี่สุดเลี้ยวชิดซ้ายฮะ พี่สุดเลี้ยวชิดซ้าย
ไป ได้ อ๋อ
ไม่เป็นไรโจได้แล้วฮะ
ไปโจไป อันนี้ชินโจครับเร็วๆหนาวแล้ว
พายุมาแล้ว
เร็วๆพายุมา
ไปแล้ว
โอ้โหดูชินโจไป ถ่ายอยู่เป็นไงโจ ว้ายยา
เดี๋ยวถือให้ฮะ
อ๋อ ขึ้นไปเลยขึ้นไปดิ
ฝากปิดประตูได้ฮะเดี๋ยววัวเข้า
เอาก่อนโจ้พอ
ล้อเบรกตายแล้วพอแล้วเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
พี่สุนแม่งไม่เบาเลย โอ้โห พี่สุนไม่เบาเลย
ต้องถอยเข้าเดินหน้าไปก่อนก็ได้เนาะ
เดินหน้าเข้าไปเลยพี่ ยอไก่ยอหน่อยดิ เดินลงมาอยู่ ไอ้ราคาเกียร์ดีจอ พอคาเกียร์ดี อะไรนะพี่ คาเกียร์พี ดันสุดเลย เจ ดับสวิตช์ โอ้โห พี่สุดไม่เบาเลยอ่ะ เจอโค้งมาเป็นร้อย
ก็เดี๋ยวเรา โอ้พี่ออฟเป็นไร
นั่นดิเป็นอะไร
โอ้โหขาวเลยพี่
นั่นดิ ไฟก็พี่ก็ยังไม่เยอะขนาดนี้เลย
เป็นไงฮะ เป็นไง
ต่อไปไม่นั่งแล้วดับเครื่อง
ฮะ มา
ดับเครื่อง
อยู่ที่กุญแจกุญแจ